สวัสดีทุกๆคนนะฮะ หลังจากการมาของตัวละคร Legend ตัวใหม่ล่าสุดของพวกเรานะฮะ เอส ลูฟี่ซาโบฟันหลอร่างเด็กเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นตัวละครที่ mechanic เนี่ยน่าสนใจมากๆนะฮะ ตอนแรกที่มีภาพใบ้มาเนี่ยหลายคนคงเดาว่าเฮ้ยมันเป็นการแบบสลับตัวละครสามตัวหรือเปล่านะผม แต่ว่าพอของจริงมาเนี่ยคุณธนพีเนี่ยดันออกแบบมาเป็นตัวละครไอเด็กน้อยทั้งสามตัวเนี่ยเอาท่อแป๊บเนี่ยไล่ฟาดพวกลุงๆใน meta นะผมก็ต้องบอกว่าเป็นการออกแบบตัวละครที่น่าสนใจมากๆนะอืมแบบนี้เนี่ยทำให้ผมคิดเลยว่าไอ้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นต้นแบบของตัวละคร อี เอ็กซ์ หนึ่งตัวหรือเปล่าที่เราจะมาในอนาคตนะซึ่งตัวละครตัวนั้นเนี่ยก็มีสามตัวเหมือนกับตัวละคร อาร์ เอส ลูฟี่ซาโบร่างเด็กเลยนะซึ่งคือตัวละครอย่างคอสกิลนั่นเองนะที่ประกอบไปด้วยบากี้นะมีฮอกแล้วก็คอโคไดนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งสามตัวนี้เนี่ยคาดเดาว่าน่าจะมาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยแต่ว่ายังไม่มานะยังก่อนนะแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งเหมือนกันของครบรอบเจ็ดปีนะซึ่งครบรอบเจ็ดปีเนี่ยผมเดาไว้ว่าน่าจะเป็นสามตัวละครนี้นะนั่นคือตัวละครอย่างลอผมที่มาไปแล้วแล้วก็อีกตัวละครนึงคือตัวละครอย่างหนวดดำนะผมที่รอกันมาอย่างยาวนานนะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครคอสกิลเนี่ยนะผมอ่าซึ่งที่เดาว่าเป็นคอสกิลเนี่ยคือมันเวลาไทม์ไลน์ของลอพระหนวดดำเนี่ยมันก็ไล่ๆกับพวกตัวละครคอสกิลนะผมช่วงในอนิเมะนะฮะอืมก็ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณธนพีเอาตัวละครคอสกิลเข้ามาเนี่ย มันอาจจะออกมาเป็นคล้ายๆแบบลูฟี่ซาโบเอสร่างเด็กก็เป็นไปได้นะผมที่ทุกตัวละครเนี่ยออกมาหมดเลยผมไม่มีสลับตัวแล้วผมอาจจะไม่สลับตัวเหมือนคูมะบอนนี่นะผมน่าสนใจนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะที่คิดว่ามีโอกาสสูงที่ตัวละครคอสกิลเนี่ยจะเข้าเกมมานะนั่นก็คือเรื่องอ่าภาคใหม่นะผมซีซั่นสองของวันพีชเนี่ยก็คือภาคเอลบาฟนะผมจะ ฉายเนี่ยก็คือเดือนเมษานู่นเลยนะผมซึ่งมันน่าจะเลยช่วงครบรอบเจ็ดปีไปแล้วนะเพราะงั้นเนี่ยครบรอบเจ็ดปีเนี่ยไม่น่าจะมีตัวละครจากภาคเอลบาฟมาแน่นอนนะมันน่าจะเป็นตัวละครที่หลังจากจบเนื้อหาภาควาโนะนะผมซึ่งไอตัวละครลอหรือว่าเบโปะล่าสุดที่เข้าเกมมาเนี่ยมันก็เป็นตัวละครจากหลังจากภาควาโนะหลังจากลอเนี่ยแยกทางจากพวกลูฟี่หลังจากแยกทางจากคิดแล้วอะไรแบบนี้นะ เพราะงั้นเนี่ยธีมปีนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นช่วงนั้นแน่นอนนะถ้าจะให้ผมเดาตัวละคร อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปที่กำลังจะมาอีกสองตัวนะผมจะเดาประมาณนี้นะนั่นคือตัวแรกเนี่ยก็เป็นลอใช่ไหมตัวที่สองเนี่ยผมขอเดาว่าอาจจะยังไม่ใช่หนวดดำนะผมอาจจะเป็นตัวละครอย่างคอสกิลก่อนนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยความยิ่งใหญ่ด้วยตัวละครหนวดดำสองผลนั่นเองนะเพราะว่าครบรอบเจ็ดปีเนี่ยยังไงต้องมี อี เอ็กซ์ มาสามตัวอยู่แล้วนะผมเพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าตัวละครสามตัวนี้แหละก็คือตัวเต็งตัวละคร อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปผมในครบรอบ เจ็ด ปีนั่นเอง ก็ต้องบอกเลยว่าบากี้คอสคิวผมก็อยากได้นะ หนวดดำก็รอมานาน โอ้โห เจ็บเจ็บหนักแน่นอนนะทรงนี้ <laughs> ถ้ามันมาทั้งคู่นะบางคนก็ถามผมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวละครเอสลูฟี่ซาโบเหรอฮะ เออจริงๆแล้วมันอาจจะเกี่ยวนิดนึงก็ได้นะผมเพราะว่าตัวละครคอสกิลบากี้คอสกิลเนี่ยคือยังไงเนี่ยมันก็ต้องหยิบตัวละครคอโคไดแล้วก็มีฮอกแล้วก็บากี้มาด้วยนะผมในร่างเดียวนะซึ่งมันมี สาม ตัวนะผมซึ่งหายากมากๆในเกมวันพีช bountyrush นะผมที่จะมีไอ้พวกแบบ combo ที่มันอยู่ด้วยกัน สาม ตัวใน หนึ่ง ตัวอย่างเงี้ยก็คือผมคิดว่ามันน่าจะมีแค่ไอเอสลูฟี่ซาโบฟันหลอเนี่ยนะที่มี สาม ตัวใน หนึ่งร่างนะผมเพราะงั้นเนี่ยการออกแบบเนี่ยอาจจะคล้ายๆกันก็ได้นะ อืมแต่ว่าทุกคนจะรับได้หรือเปล่าผมที่ถ้าแบบไอ้ตัวละครคอโคไดแล้วก็มีฮอกเนี่ยเดินคู่กันแล้วไปลุยนะเฮ้ยมันก็มันก็เท่เหมือนกันนะแต่ว่ามันอาจจะออกมาอีกแบบนึงก็ได้ผมอาจจะคล้ายๆตัวละครอย่าง คุมะบอนนี่อะไรประมาณนั้นผมเปลี่ยนตัวแบบปกติธรรมดาเลยนะผมหรือว่าอาจจะออกมาแบบตัวละครเอสลูฟี่ซาโบก็เป็นไปได้นะแต่ว่าถ้าจะถามผมว่ามันจะออกมาแบบไหนนะผม ผมคิดว่าตัวละครอย่างบากี้เนี่ยจะเป็นตัวละครหลักนะ แต่ว่าอาจจะไม่มี skill สู้นะผมอาจจะไม่มีอาจจะมีแค่ skill ตีอย่างเดียวนะผมแล้วก็ โดนไอ้มีฮอกเนี่ยจับหัวนะผมมาแค่หัวนะมาแค่ส่วนหัวนะผมแล้วก็ อีกตัวนึงก็เป็นคอโคไดเดินคู่กันนะผมคอโคไดมีฮอกแล้วก็บากี้มีแค่หัวเท่านั้นนะเพราะว่ามันไม่มี skill สู้นะผมคอโคไดมีฮอกเนี่ยพอจะ create ได้นะผมแต่ว่าบากี้เนี่ยมัน <laughs> ไม่มีพิษภัยนะผมนั้นมาแค่หัวก็พอนะบอกเลยว่าถ้ามาแบบนี้จริงๆเนี่ยคือมันจะตลกมากๆนะผมแล้วก็เข้าธีมสุดๆเลยนะผมเพราะว่าเบื้องหลังไอ้จักรพรรดิของบากี้เนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าใครคุมเนี่ยนั่นคือมีฮอกกับคอโคไดอยู่แล้วนะไอ้บากี้เนี่ยมันไม่มีพลังขนาดเป็นสี่จักรพรรดิอยู่แล้วนะผมอืมถ้าคุณนพีมองเห็นจุดนี้เนี่ยบอกเลยว่าโห น่าสนใจนะผม mechanic แล้วก็แบบการออกแบบตัวละครเนี่ยให้ตรงตามอนิเมะไปเลยนะเพราะว่าบากี้เนี่ยคือมันไม่มีพิษภัยก็เลยแบบให้มาแค่หัวนะครับผมเอาหามีรูปมาแค่นั้นนะแบบหัวที่แบบโดนอัดด้วยนะโดนต่อยหัวปูดอะไรแบบนี้นะผมแล้วก็เด่นๆเนี่ยให้เป็นมีฮอกกับโคไดก็พอนะโอ้โหบอกเลยว่าใครใครเห็นก็ก็สุ่มนะผม mechanic น่าสนใจขนาดนี้นะเป็นมีฮอกคอโคไดแบบสู้คู่กันอะไรประมาณนี้แล้วก็ถือหัวบากี้ไปด้วยนะผมหรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวแบบธรรมดาอย่าง คุมะหรือวันนี่ก็ได้เหมือนกันเนะเพราะว่ามันน่าจะเหลือแค่สองตัวใช่ไหมถ้าเอาตามความคิดผมเนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าบากี้มันไม่ <laughs> ไม่มีพิษภัยนะแต่ว่าถ้าจะมาเป็นแบบเอสลูฟี่ซาโบฟันหลอเนี่ยมันก็เท่เหมือนกันนะผมทุกคนลองคิดดูดิ มีฮอกกับโคไดเดินคู่กันนะผมเดินคู่กันไปเลยไม่มีเปลี่ยนตัวนะแล้วก็เวลาสู้เวลาใช้ skill เนี่ยก็เหมือนพวกเอสลูฟี่ซาโบเลยนะมันก็เท่นะผมน่าสุ่มเหมือนกันนะอืมก็เป็นอีกอทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะผมไม่แน่ว่าอาจจะเป็นต้นแบบของคอสกิลจริงๆก็ได้นะเรื่องสายเนี่ยไม่ต้องคิดเลยเพราะว่ายังไงเนี่ยก็ต้องเป็นเปลี่ยนสายอยู่แล้วผมมาคิดเรื่องสีดีกว่านะซึ่งตัวละครล่าสุดเนี่ยเป็นสีขาวนะผมผมว่าตัวละคร อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นสีธรรมดานะแล้วก็ปิดด้วยสีดำนะผม ก็ผมคิดว่าตัวละครอย่างบาร์กี้คอสกิลถ้ามาเนี่ยอาจจะมาเป็นสีสามสีผมสีฟ้าสีเขียวสีแดงแล้วก็เปลี่ยนสายได้นะผมมาเป็นสามสีเลยนะเพราะมีสามตัวนะฮะ อืมก็อาจจะเดาได้ประมาณนี้ก่อนนะผมก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะอืมก็ timeline อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปเนี่ยก็ประมาณนี้นะผมตัวต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครบาร์กี้ก่อนแล้วก็ปิดท้ายด้วยหนวดดำนะแต่อาจจะมีพลิกโผตรงตัวละคร Legend ตัวต่อไปนะถ้ามันมาเป็นตัวละคร Legend ลูกเรือหนวดดำเนี่ยต้องบอกเลยว่าน่าจะต้องเปลี่ยนโผผมเป็นตัวละครหนวดดำแล้วก็ปิดท้ายด้วยบาร์กี้คอสกิลนะครับผมบาร์กี้คอสกิลอาจจะมาแก้หนวดดำก็ได้นะผมเพราะว่าตัวละครอย่างมีฮอกเนี่ยไม่ได้กินผลปีศาจนั่นเองนะ เพราะตัวละครอย่างหนวดดำเนี่ยได้เปรียบพวกกินผลปีศาจนะผมอืมก็ต้องรอลุ้นว่าจะเป็นยังไงนะผมคลิปนี้เนี่ยก็แค่พูดคุยกันเล่นๆเฉยๆนะเพราะผมชื่นชอบตัวละครบาร์กี้คอสกิลนะผมแล้วก็ชื่นชอบหนวดดำด้วยนะแล้วก็ตัวละครตัวใหม่อย่างอ่ะเอสลูฟี่ซาโบฟันหลอเนี่ยก็น่าสนใจนะ mechanic มันน่าสนใจก็เลยหยิบคลิปนี้เนี่ยมาพูดนะผมโอเคก็ประมาณนี้นะผมวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ